1 เทคนิคทำคลิปยอดวิว 2.5 แสนภายในระยะเวลา 8 วันค่ะ คุณใช่ไหมคะที่อยู่ในโลกออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วทำคลิปเยอะมากๆ ทำไลฟ์สดเยอะมากๆ เป็นผู้ให้ที่ดี แต่คลิปของคุณน่ะยอดวิวก็โคตรจะต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ถ้าไม่เอาคลิปไปแชร์ลงกลุ่มนะ แทบจะไม่มีใครดูเลย ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ไก่แนะนำเลยดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ไก่จะบอกว่าไก่ก็เป็นคนหนึ่งที่ยอดวิวต่ำเตี้ยเรี่ยดินเหมือนกัน ทำคลิปออกมาแต่ละคลิปนะคะ ยอดวิวก็อยู่แค่หลักร้อยเท่านั้น จะมีไม่กี่คลิปนะคะที่ยอดวิวหลักพัน ซึ่งจะเป็นคลิปของน้องมิวสิกกำลังไปพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่ง หรือว่าน้องมิวสิกกำลังบวกเลขลบเลขเป็นภาษาอังกฤษ จนไก่ก็เกิดความน้อยใจว่าสงสัยคนดูคงจะชอบคลิปน้องมิวสิกมากกว่าคลิปตัวเอง จนกระทั่งไก่ได้มีโอกาสไปลงเรียนคอร์สกับพี่บีแล้วก็พี่แจ็คกี้นะคะ ซึ่งเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับการแต่งตัวการเลือกสีเสื้อผ้า ไก่ก็นำความรู้ตรงนั้นนะคะ มาปรับใช้ ไก่ได้ไปเจอเสื้อตัวหนึ่งซึ่งเป็นเสื้อที่ไก่กำลังใส่อยู่ในขณะนี้นะคะ ที่ไก่เลือกเสื้อตัวนี้เนี่ย เพราะไก่คิดว่ามันน่าจะใส่แล้วขึ้นกล้องดี ไก่ก็เลยใส่ถ่ายคลิปคลิปหนึ่งค่ะ แล้วก็นำไปโพสต์ใน Facebook ตามปกติ แต่ว่าคลิปคลิปนั้นนะคะ กลับมียอดวิว 250,000 วิว ภายในระยะเวลาเพียง 8 วันเท่านั้น และขณะที่ไก่กำลังอัดคลิปคลิปนี้อยู่ ยอดวิวมันก็ยังพุ่งไม่หยุดค่ะ และไม่ใช่แต่ยอดวิวนะคะ ไก่เริ่มมีรายได้จากคลิปคลิปนั้นค่ะ มีคนติดต่อเข้ามาลงเรียนคอร์สกับไก่นะคะโดยการดูคลิปคลิปนั้นเพียงคลิปเดียวค่ะ แล้วถ้าคุณสนใจที่อยากจะได้เทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ ในการเลือกเสื้อผ้า เลือกการแต่งตัว รวมถึงการแต่งหน้า การเลือกเครื่องสำอางนะคะ ตอนนี้พี่บีกำลังมีคอร์สที่เกี่ยวกับการแต่งหน้า เดี๋ยวไก่จะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวไก่จะทิ้งลิงก์ช่องทางในการติดต่อพี่บีด้านล่างคลิปนี้นะคะ และคลิปนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อน ถ้าใครนำเทคนิคดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกครูแม่ไก่ด้วย แล้วพบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ
สำหรับใครที่มีเป้าหมายอย่างจริงจังที่อยากจะให้ลูกกลายเป็นเด็ก2ภาษา และต้องการที่จะสอนลูกพูดอังกฤษได้ด้วยตนเองนะคะ ไม่มีงบพอที่จะส่งลูกไปเรียน EP เรียนโรงเรียนอินเตอร์ หรือให้ลูกเรียนเสริมพิเศษต่างๆ ไก่ก็มีคอร์สที่ชื่อว่า The Six Weeks สอนลูกพูดอังกฤษคล่องภายใน 6 สัปดาห์ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างแล้ว แต่รู้สึกว่าตัวเองยังพูดไม่ค่อยเก่ง คำศัพท์ก็รู้น้อย แต่งประโยคไม่ค่อยถูก และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับลูกดี และต้องการทางลัดในการสอนลูกพูดอังกฤษคล่องนะคะ อยากจะให้ลูกพูดภาษาอังกฤษเก่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตลอดเดือนสิงหาคมปี 2556 ไก่มีคอร์สให้คุณทดลองเรียนฟรีค่ะ ถ้าหากคุณสนใจที่จะทดลองเรียนฟรีก่อนที่คุณจะตัดสินใจสมัครคอร์สนี้นะคะ ให้คุณทักไก่มาได้ที่ Line @ครูแม่ไก่ แล้วพิมพ์ว่าขอทดลองเรียน The Six Weeks ฟรีค่ะ แล้วเดี๋ยวไก่จะดึงเข้ากลุ่มทดลองเรียนฟรีค่ะ รีบทักมาก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดนะคะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ